สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชา คณิตศาสตร์หนึ่งนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โดยเป็นคุณครูชื่อคุณครูพัชรวุฒิยานค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในรายวิชานี้นะคะ โดยบทเรียนเรื่องแรกของเรานะคะ เราจะเรียนในเรื่องของ เซตนะคะ ในเรื่องเนื้อหาของเซตเนี่ย ก็จะมีเนื้อหาย่อยๆประกอบอยู่ในนั้นนะคะ โดยเรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเซตเรื่องที่สองจะเป็นเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เรื่องที่สามจะเป็นสับเซตและ power set นะคะ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนในบทนี้ก็คือการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ เราจะไปดูในเนื้อหาช่วงแรกหรือส่วนแรกของบทนี้กันนะคะ คือเรื่องเซตค่ะ ค่ะ ในส่วนของเนื้อหาของเซต เราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องแรกคือการเขียนเซตนะคะ ในการเขียนเซตเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสอง สองแบบหรือสองประเภทนะคะ ก็คือ เขียนแบบแจกแจงสมาชิกกับเขียนแบบบอกเงื่อนไข นะคะ เขียนแบบแจกแจงสมาชิกเป็นยังไง แจกแจงสมาชิกว่าในเซตเซตนั้นนะคะ มีอะไรบ้างนั่นเอง แบบบอกเงื่อนไขเขาก็จะกำหนดเงื่อนไขมาให้เราถอดจากเงื่อนไขนั้นออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูในส่วนของแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ในแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ย มันก็คือ การเขียนสมาชิกทุกตัวของเซตนะคะ โดยมีใช้เครื่องหมายวงเล็บปีกานั่นเองนะคะ และเราจะคั่นด้วย คั่นแต่ละสมาชิกเนี่ยด้วยเครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายลูกน้ำเหมือนที่เรารู้จักกันนะคะ ค่ะ ลองไปดูในตัวอย่างแรกที่เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบห้า เลขที่มากกว่าลบห้าลบที่มีค่ามากก็จะเป็นเลขที่มีตัวน้อยนั่นเองใช่ไหม เราก็จะมาดูค่ะว่า กำหนดให้เซตของ A ก็ได้ เราให้มันเป็นชื่อหนึ่งนะคะ จำนวนเต็มลบที่น้อยกว่าลบห้า ที่มากกว่าลบห้านะคะ ก็จะมี ลบ สี่ใช่ไหมเอ่ย ลบสาม ลบสอง และลบหนึ่ง ศูนย์ใช่จำนวนเต็มลบไหมคะ อ่า ศูนย์ไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะคะ เราก็จะใส่ปีกาปิดแบบนี้เรียกเซตที่แจกแจงสมาชิก เรารู้หมดเลยค่ะว่าในเซตเนี่ยมี มีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สอง เซตของจำนวนนับ อ่ะ เซตของจำนวนนับล่ะ ให้เป็นเซต B นะคะ จะได้จำนวนนับจำนวนแรกคืออะไรเอ่ย เลขหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปสอง สาม สี่ ห้า ตัวที่หกรู้ไหมเอ่ย รู้ ตัวสุดท้ายเราก็รู้แต่มันเยอะมากเลยนะคะ เราสามารถใช้จุดสามจุดในที่นี้ แล้วใส่ปีกาปิด ลักษณะนี้นะคะ จุดจุดจุดเนี่ย เราจะเรียกว่าเซตอนันต์ และเซตที่ปิดหมดเลยเนี่ย เราเรียกเซตจำกัดนะคะ เราจะรู้ในในเนื้อหาต่อไปนะคะ อ่า แบบที่สองนะคะ เป็นแบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไขเป็นยังไง เป็นเซตที่ใช้ตัวแทนนะคะ ตัวแปรแทนสมาชิกนั่นเอง ได้กำหนดเงื่อนไขนะคะ เกี่ยวกับตัวแปรนั้น โดยเราจะใช้เครื่องหมายขีดตัวนี้นะคะ ใช้แทนเรียกว่าโดยที่ อ่า ตัวนี้เราจะใช้แทนว่าอย่างนั้น ลองมาดูตัวอย่างค่ะ เซตของ S นะคะ จะ จะมีค่าเป็น S นะคะ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบ จำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบล่ะ เพราะฉะนั้น S จะเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบ ก็จะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ จนถึง สิบ นั่นเอง ต่อไปเซต y นะคะ ข้อที่สอง เซต y x โดยที่ x เป็นสมาชิกของสระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะได้เป็นเซตของสระภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะ มี A E I O และ U ใช่ไหมคะ เราก็จะปิดเซตได้แล้ว นี้นั่นเอง ค่ะ ต่อไปก็ไปดูเซตที่เราควรรู้จักนะคะ หรือนักเรียนเนี่ยควรรู้เลยนะคะ ก็ไปดูอันแรกนะคะ อันแรกที่ว่านี้คือเซตจำกัด ซึ่งเซตจำกัดนี้นะคะ ก็คือเซตที่มีจำนวนสมาชิก เป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์นั่นเองนะคะ ก็คือในนั้นจะมีทั้งเซตหรือไม่มีเซตก็ได้นะคะ เซตจำกัด ต่อไปดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกอย่างเช่นเซต C เนี่ย เซต C ของเรานะคะ เป็นเซตที่มีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เห็นไหมคะ มันเริ่มที่เลขหนึ่งและจบด้วยเลขห้า มันรู้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง มันถึงจำกัดนะคะ ตัวอย่างที่สองนี่นะคะ เซตของ n นะคะ จะมีค่าเป็น x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง r ตัวนี้นะคะ เราจะใช้แทนว่าจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริง ซึ่ง x เนี่ยมีค่ามากกว่า แปด แต่น้อยกว่า สิบห้า มากกว่า แปด มีอะไรบ้าง ก็ เก้า ใช่ไหมคะ สิบ สิบเอ็ด สอง สาม และ สิบสี่ นั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูเซตจำกัดเซตจำกัดไปแล้วนะคะ เราก็จะไปดูเซตอนันต์ เซตอนันต์ในที่นี้ก็คือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดนั่นเอง มันก็จะตรงกันข้ามนะคะ อย่างเช่นตัวตัว ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือเซตของจำนวนเต็มที่น้อยกว่าหนึ่งจำนวนเต็มในที่นี้มีทั้งเต็มลบ เต็มบวกและเต็มศูนย์ใช่ไหมเอ่ยอ่ะเต็มลบก็คือน้อยกว่าหนึ่งไหมน้อยกว่าใช่ไหมคะ เต็มศูนย์ก็น้อยกว่าไหมน้อยกว่า แต่เราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง มันเยอะไปหมดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเซตอนันต์นะ ตัวอย่างที่สองเซตของจำนวนนับที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะคืออะไรเอ่ย จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่ หารด้วยหนึ่งและตัวมันเองใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะมีมากมายนะไม่ถ้วนเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกเซตอนันต์นะคะ ต่อไปไปที่เซต ที่ที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันในที่นี้นะคะ มันก็คือเซตที่มีตั้งแต่สองเซตขึ้นไปนะนั่นเอง ที่มีจำนวนสมาชิกเหมือนกันทุกสมาชิกเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามาดูอันแรก เซตของ A คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เซตของ B ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน นะคะ ในที่นี้ตรงนี้ กับ A เหมือนกันเด๊ะๆเลย นะคะ เนี่ยเซตที่เท่ากัน ตัวอย่างที่สอง เซตของ C สอง สี่ หก เจ็ด แปด และเซตของ B สอง สี่ หก แปด เจ็ด ตัวนี้มันมีเลขข้างในเหมือนกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันสลับที่กัน เราก็ยังเป็นเซตที่เท่ากันอยู่ดี ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายคือ เซตว่าง เซตว่างในที่นี้ก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกใดๆเลยนะคะ หรือจำนวนสมาชิกในนั้นเป็นศูนย์ เราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวนี้ค่ะ นี่ตัวเซตว่างที่เป็นปีกกาและข้างในไม่มีสมาชิก หรือเป็นตัวเซตว่างสัญลักษณ์นี้นั่นเอง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนอันแรกที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อหาของเซตในเนื้อหาแรกของบท ที่หนึ่งนะคะ ค่ะในส่วนต่อไปหรือในวิดีโอต่อไปนะคะ เราขอพบกันในเรื่องของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ